สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และก็ผู้ติดตามทาง YouTube ของผมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้อง พามาใส่สิ่งที่จำเป็นที่สุด สำหรับผู้ที่มีดินเป็นกรดและอยากปลูกทุเรียนเนาะ อยากปลูกทุเรียนให้มันรอด ให้มันงามได้ ให้มันได้กินหมาก แต่ดินเป็นกรดจะเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่ายทำท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ฝนตกดุเนาะ ผู้ที่มีดินเป็นกรดพี่น้อง ยิ่งฝนตกบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มกรดในดินเนาะแต่เฮามีวิธีการแก้หรือว่าปรับปรุงจังใดเนาะมาเบิ่งในคลิปกันเลยครับ นี่พี่น้อง ตัวแรกพี่น้อง ก็คือขี้เถ้าเนาะตัวนี้มีความสำคัญมากสำหรับผู้ที่มีดินเป็นกรดและอยากปลูกทุเรียนเนาะ ขี้เถ้าขี้ถ่านเนี่ยพี่น้องขี้เถ้าจากการ หุงต้มเนาะหรือว่าการปิ้งย่างก็ได้ แต่อย่าเป็นขี้เถ้าที่มีส่วนผสมของ พลาสติก หรือว่าเผาขยะนะ ที่มีพลาสติกพวกนะอย่าเอามาใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง อันนี้ผมก็ เวลาหนึ่งเข่าหนึ่งยังพี่น้องเอาก็เก็บสะสมไว้เนาะใส่ถุงไว้สิเพราะว่าการที่มีดินเป็นกรดเยอะนะพี่น้องค่า พี เอช ต่ำกว่าห้าลงมานี่ต้องใส่ไข่หลายเนาะใส่เยอะนะพี่น้องใส่เยอะก็คือใส่ทุกๆสามเดือนเมื่อนี้ครบสามเดือนแล้วโดยประมาณสามเดือน แล้วก็ฝนตกบ่อยแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ทุเรียนผมก็งามคือเก่าได้พี่น้อง ใบใหญ่เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนปุ๋ยด้วยสูตรการให้ปุ๋ยก็คือใช้แต่เคมีเฉพาะดึงยอดหลังจากที่ ทุเรียนแตกยอดแล้วก็เริ่มมีใบกลางก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีในการดูแลเนาะแต่เนื้ออื่นใดพี่น้องนี่ แต่เนื้ออื่นใดเนาะต้องมีตัวนี้พี่น้องเนี่ย ขี้เถ้า ขี้เถ้าขี้ถ่านเนาะพี่น้องผมอันนี้สะสมไว้เนาะ อีกตัวหนึงพี่น้อง โดโลไมต์เนาะนี่พี่น้องโดโลไมต์เนาะ เราจะเอามาใส่เนาะบัดนี้อัตราการใช้เนาะพี่น้อง ไม่สามารถกำหนด เป็นมาตรฐานได้เพราะว่า หนึ่งละ แต่ละสภาพพื้นที่เนาะความเป็นกรดของดินแต่ท่านแต่ละสวนนะพี่น้อง มันไม่เท่ากันเนาะเมื่อนี้ผมก็จะใส่โดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะโดโลไมต์เนี่ย ผมจะใส่ประมาณ สี่ถึงห้า กำมือเนาะ ขี้เถ้าก็คือกันเนาะพี่น้องเราจะใส่จังใดก็คือใส่ไปเลยเนาะพี่น้องใส่ตั้งแต่โคนออกมาเนาะจะแตกต่างกับ การให้ปุ๋ยเนาะการให้ปุ๋ยเขาจะใส่ปลายทรงพุ่มออกไปเนาะแต่ว่าอันนี้เขาใส่ ให้มันทั่วเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือ พามาเบิ่งเนาะแล้วก็วิธีการทำเนาะจำเป็นต้องทำทุกๆสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไปรับชมกันเลยพี่น้องว่าผมจะใส่จังไดเนาะ นี่พี่น้องใส่ไปเลยโรยบางๆพี่น้อง โรยบางๆสองกำมือ สามกำมือ สี่กำมือ พี่น้องก็เฉลี่ยเอาเด้อพี่น้องเด้อต้นเล็กต้นใหญ่ก็ใส่ให้มันทั่วโคกนะโดยประมาณพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ อ่า ต่อไปก็ ใส่ขี้เถ้าพี่น้องตัวนี้สำคัญหลายเนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียนผมรอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะขี้เถ้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่า หนึ่งกำมือ สองกำมือ สามกำมือ สี่กำมือ ห้ากำมือเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย บัดนี้ผู้ที่มารับชมคลิปใหม่เนาะบอกเข้าใจว่าทำไมขี้เถ้าถึงช่วยให้ทุเรียนรอดได้ ในขณะที่ดินเป็นกรดเนาะขี้เถ้าในพี่น้องมีความเป็นด่างสูงเนาะ ดินมีความเป็นกรดเนี่ย เราจะใช้ขี้เถ้าซึ่งมีความเป็นด่างนี่ ไปเจือจางหรือว่าลดกรดในดินเนาะพี่น้องเนาะมันจะลดลงไปเรื่อยๆให้มีค่า พี เอช ที่เหมาะสม แก่การปลูกทุเรียนหรือว่าสามารถปลูกทุเรียนให้งามแบบนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองเด้อพี่น้องเด้อสองปี ประมาณสองเมตร จะหาซิปแล้วพี่น้อง ถือว่า งามเนาะสำนี้เนาะ ขนาดดินเป็นกรดยังปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะ เหมาะสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนไว้กินเองเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยัง ต้นทุนมันน้อยเนาะพี่น้องขี้เถ้าบ่ได้ซื้อโดโลไม้นี่ก็ราคาถูกบ่แพงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ วันนี้ผมเฮ็ดจังซี่นี่เฮ็ดคอนเทนต์หรือเปล่าเนาะ สำหรับผู้ที่มาใหม่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะผู้ติดตามเก่าๆเพื่อก็จะเห็นตั้งแต่ใส่ตั้งแต่วันแรกปลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรนั่นยังบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องสูตรใหม่ของผมเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งที่หลังเนาะพี่น้องเนาะปรับและปรุงดินก่อนที่จะปลูกนี่พี่น้อง มันต้องงามกว่านี้นะความหมายของผมนะพี่น้อง บัดนี้ มื้อนี้เอามาใส่จากต้นคือใส่ทุกต้นเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอีกต้นอื่นกันครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งต้นนี้กันบัดนี้ต้นนี้อายุหนึ่งปีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่โดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ใส่บางๆให้มันทั่วพี่น้อง ตัวนี้ก็ ต้นหนึ่งปีเนาะโคกไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็จะใส่ประมาณสามถึงสี่กำมือขึ้นกันพี่น้อง โอ้ยใส่เลยเออ อ่าพี่น้องเนี่ย เนี่ยถ้ามันทั่วก็ใส่สามเลยพี่น้องเด้อ ถ้ามันบ่ทั่วก็เติมใส่จักน้อยเห็นนะพี่น้องไม่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ค่า พี เอช ของดินเนาะ เนี่ยต่อไปก็ใส่ขี้เถ้าพี่น้อง ใส่ขี้เถ้าโรยออกมา เพื่อลดกรดในดิน ขี้เถ้านี่พี่น้องจะลดกรดในดินกว่าสารปรับปรุงดินเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ลดกรดได้ดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นด่างนะพี่น้องคล้ายๆว่ามาแก้ที่ตรงจุดโดยเฉพาะในเดือพี่น้องอันนี้ ซอยได้หลายเนาะซอยให้ทุเรียนของผมนี่รอดและงามได้เนาะ หนึ่งปีได้พี่น้องนี่การเจริญเติบโตก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ กะ บ่งามปานใดเราต้องทำใจนิดนึง กรณีดินเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะ เราจะให้มันงามคือสวนที่ดินเขาไม่เป็นกรด มีค่า พี เอช เหมาะสมแก่การปลูกทุเรียนนะพี่น้อง มันจะสู่เขาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะได้ซัมนี่พี่น้องผมว่า ผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามที่มีดินเป็นกรดแล้วอยากปลูกทุเรียนไว้กินเองเนาะ ได้ซัมนี่ถือว่าผ่านนะเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นเองพี่น้องแค่ปีแรกเนาะแค่ปีแรกก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะวันนี้ผมก็จะไปใส่ต้นต่อไปทั้งที่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องกับพามาสรุปก็คือ ผู้ที่มีดินเป็นกรดอยากปลูกทุเรียนเนาะ ต้องใส่ขี้เถ้าถ่าน และโดโลไมต์ทุกๆสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะเอามาโรยตรงโคนทุเรียนนี่แหละเนาะซอยได้หลายซอยได้หลายเนาะพี่น้อง ช่วยได้เยอะเนาะ ขี้เถ้าเนี่ย ดีกว่าสารปรับปรุงดินเนาะเพราะว่ามันมาแก้ที่ปัญหาตรงจุดโดยเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิป บัดนี้พี่น้องผู้ที่มารับชมคลิปใหม่เนาะบ่เคยเห็นวิธีการแก้แบบนี้ อยากรู้ว่ามันแก้ได้จริงหรือเปล่าเนาะในอนาคตจะมีผลข้างเคียงหรือไม่เนาะ ก็ต้องกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อดูกันในระยะยาวเนาะจำเป็นหลายพี่น้อง นี่คือจะสีฝนตกดูดูสิ คันเอาบ่ใส่ขี้เถ้านี่โอ้ ใบเหลือง ส่วนมากจะใบเหลืองช็อตเพราะว่าดินมันเป็นกรดเนาะฝนตกบ่อยยิ่งเพิ่มกรดในดินเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้เนาะพี่น้องมีประโยชน์สำหรับผู้ที่วางแผนจะปลูกทุเรียนในอนาคตแต่ ประสบปัญหาดินเป็นกรดต้องแก้ด้วยวิธีนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะทยอยไปใส่ต้นที่เหลือกันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็พามา ดูวิธีการ ใส่ขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์ทุกๆสามเดือนเพื่อลดกรดในดิน ไม่ให้ทุเรียน มีปัญหาใบเหลือง ชะงักเพราะว่าดินเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ